สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับสิ่งที่เคยมีในเกม GTA ภาค IV หรือว่าภาค 4 นั่นเองนะสำหรับใครที่เสียดายอันดับไหนนะก็สามารถเม้นบอกด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับแรกในคลิปนี้นะครับก็คือตำรวจหญิงที่ถูกลบออกไปนั่นเองนะสำหรับตำรวจหญิงในเกม GTA ภาค 4 ก็เคยมีเหมือนกันนั่นเองนะรูปลักษณ์เธอก็จะเป็นรูปผู้หญิงเนาะแต่ว่ารูปที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะเป็นมอดทั้งนั้นเลยนะฮะผมก็ไม่มีรูปจริงนะว่าตำรวจหญิงในภาค 4 ที่เขาออกแบบมาเป็นรูปแบบไหนนะฮะแต่ว่าปัจจุบันนะในเกม GTA ภาค 4 นะก็มีตำรวจเช่นกันนะแต่ถ้าว่าเป็นตำรวจอ้วนนั่นเองนะเต็มเมืองไปหมดเลยนะฮะประมาณนั้นนั่นเองนะฮะโอเคก็เสียดายด้วยแล้วกันนะสำหรับตำรวจหญิงที่เคยมีอยู่ในภาค 4 นะตัดออกไปซะงั้นเชียวสำหรับเรื่องต่อไปครับก็จะเป็นรูปลักษณ์ของพี่นิโก้แล้วกันนะสำหรับนิโก้ของเรานะเคยหล่อมาก่อนนั่นเองนะปัจจุบันนะนิโก้ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะฮะก็เป็น ชายแก่คนหนึ่งนะที่ไว้ทรงผม skinhead นะจะยาวก็ไม่ยาวจะสั้นก็ไม่สั้นนะฮะ <laughs> แต่ว่าในรุ่น Beta นะนิโก้เคยผมยาวมาก่อนนะฮะแต่นิโก้จะผมไม่ยาวขนาดนี้นะก็ยาวนิดนึงแหละนะแต่ว่ามันจะไม่ยาวขนาดนี้นะผมก็เอามาให้ดูเฉยๆนะฮะว่าถ้าผมยาวแล้วจะหล่อแค่ไหนนั่นเองนะนี่เลยจำไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะนี่ถ้าใส่แว่นเข้าไปโอ้โหหล่อมากเลยนะน่าจะใส่วิกหน่อยนะสำหรับเรื่องต่อไปครับเรื่องนี้น่าเสียดายมากนะก็คือเกม GTA ภาค 4 เคยมีภูเขาอยู่ในแผนที่ก็คือภูเขานี้ถูกลบออกไปนั่นเองนะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยนะแล้วก็ภูเขานี้สถานที่ปัจจุบันของภูเขานะฮะในปัจจุบันถูกแทนที่ด้วยเทพีแห่งความสุขหรือว่าเทพีเสรีภาพนั่นเองนะฮะก็เป็นเทพีนะที่เป็นเกาะเล็กๆเนี่ยตรงนั้นแหละเคยมีภูเขาอยู่นะฮะแต่ทว่าเขาลบออกไปแล้วก็ใส่มันเข้ามาโคตรสวยเลยนะฮะแต่ว่าถูกตัดออกไปซะงั้นเชียวนึกว่าทางไปเขาอากินะนะฮะแล้วก็มาต่อกันที่เทพีแห่งความสุขอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับเทพีแห่งความสุขทำไมถึงเรียกอย่างนั้นนะก็คือชื่อเดิมสถานที่เทพีแห่งความสุขนะที่จริงแล้วเขาตั้งว่าเทพีเสรีภาพเลยนะแต่ว่ามันตรงไปหน่อยนะฮะเขาก็เลยต้องเปลี่ยนนั่นเองนะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์หรือว่าโดนอะไรสักอย่างก็ว่าไปนะเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่หน้าตาของเทพีแห่งความสุขนะก็ถูกเปลี่ยนด้วยที่จริงหน้าตาก็เป็นเหมือนของแท้ 100% เลยนะฮะทั้งชื่อทั้งตัวโมเดลเลยนะแต่ว่าเขามาเปลี่ยนใหม่นะก็ให้เหมือนกับ ผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนดังนะฮะฮิลลารีคลินตันนั่นเองนะก็ล่าสุดก็ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของสหรัฐนั่นเองนะแต่ว่าไม่ได้นะเสียใจด้วยเลยทีเดียวเชียวนะฮะหน้าตาก็ก๊อปมาชัดๆเลยนะจะบอกว่าไม่ใช่ผมไม่เชื่อนะเนี่ย <laughs> มีความลับหลายอย่างนะในเทพีแห่งความสุขนี้นั่นเองนะมีทั้ง Easter egg หัวใจสีแดงอยู่ด้านในนั่นเองนะถ้าใครยังไม่เคยไปก็หาทางเข้าไปให้ได้แล้วกันนะจะได้เจอหัวใจสีแดงของเทพีแห่งความสุขนั่นเองนะฮะ สำหรับสถานที่ต่อไปครับอาจจะต้องเล่ายาวนิดนึงนะนี่ผมชี้ให้ดูแล้วกันนะว่าเทพีแห่งความสุขอยู่ตรงไหนนะก็คือเกาะตรงนี้แหละแต่ก่อนมันจะมีภูเขาแบบใหญ่ๆเลยแหละนะฮะอยู่ตรงนี้ฮะนี่ประมาณนี้เลยนี่ตามเมาส์ผมเลยนะฮะแต่ว่าเขาตัดออกไปนะฮะนี่ก็เสียดายมากเลยนะปัจจุบัน GTA IV ก็เลยมีแต่เมืองเท่านั้นเลยนะฮะแต่ว่าในอดีตนะฮะ GTA IV ในสถานที่แดงๆตรงนี้นะฮะอัลเดนี่เนี่ยเคยมีสนามบินใหญ่ๆมาก่อนนั่นเองนะปัจจุบันสนามบินก็จะอยู่ตรงวงตรงนี้นะนี่อันนี้ก็คือภาพสนามบินนะฮะก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยแต่ถ้าว่าในรุ่น Beta ครับเคยมีสนามบินอีกแห่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะอาจจะเป็นสนามบินของฐานทัพก็ได้นะแล้วก็ผมเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะตรงยอยักษ์เนี่ยแถวๆนี้นะฮะ มันเคยมีอะไรสักอย่างยื่นออกมานะน่าจะเป็นชายหาดนะคิดว่านะมีชายหาดยื่นออกมาประมาณนี้นะแต่เขาถูกตัดออกไปนั่นเองนะผมก็จะเสริมให้ในอันดับนี้นะฮะเรื่องต่อไปครับสำหรับเรื่องนี้ครับก็เป็นดาวตำรวจนะ Wanted Wanted ถ้าสมมติว่าเราติดดาวตำรวจของภาค4นะฮะมันก็จะมีแค่ดาวสีขาวๆ6ดาวขึ้นมานะถ้าเราติดนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Beta แล้วนะฮะดาวนะมันจะมี รายละเอียดของมันอยู่นะก็จะเป็นดาวที่มีสัญลักษณ์ของตำรวจอยู่ด้วยนะนี่รุ่นปัจจุบันสังเกตดูนะฮะขาวโพลนเลยทีเดียวเชียวไม่มีอะไรอยู่ทั้งนั้นนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าต้องมี แสงวิบวับของตำรวจนั่นเองนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะถือว่าได้อยู่นะถ้าไม่มี สัญลักษณ์อะไรเข้าไปนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นอันเก่านะก็น่าจะดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าว่ามันอาจจะเหมือนของแท้ไปหน่อยนะ ก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้นะเหมือนของจริงไปหน่อยนะก็เลยทำให้มันเป็นเหมือนเกมหน่อยแล้วกันอะไรทำนองนั้นแล้วก็เรื่องต่อไปเขาก็จะเป็นอาวุธแปลกๆนะที่ถูกตัดออกไปจากเกมนั่นเองนะฮะอาวุธพวกนี้ก็คืออาวุธรุ่น Beta นั่นเองนะมันอาจจะโหดเกินไปนะเขาก็เลยตัดออกใน GTA ภาค 4 นั่นเองนะก็คือค้อนต่างๆนะค้อนยักษ์นี่เขาเรียกว่าค้อนใหญ่นะค้อนนี้นะที่มีด้ามจับเหลืองๆนะฮะแล้วก็จะมีค้อนเล็กแบบนี้ด้วยนี่แล้วก็ที่สำคัญนะจะมีปืนตะปูด้วยนะปืนตะปูเหมือนจากจะเอาเข้ามาในเกมทุกภาคเลยนะฮะแต่ว่าถูกตัดออกทุกภาคเลยนะอย่างเช่น Vice City นะทอมมี่เกือบจะได้ใช้ปืนตะปูแล้วแต่ทว่าถูกตัดออกไปนะนิโก้ก็อดใช้เช่นกันนะฮะมาที่เรื่องต่อไปครับสำหรับเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องของเรดาร์ภายในเกมนั่นเองนะฮะด้านซ้ายมือก็คือรุ่น Beta ด้านขวามือก็คือรุ่นปัจจุบันนั่นเองนะถ้ารุ่นปัจจุบันเราจะเห็นสุขภาพแล้วก็ สีฟ้านี่ก็คือเกราะของพระเอกนั่นเองนะก็จะอยู่ด้านข้างนี้เลยนะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Beta แล้วครับจะเป็นแผนที่ minimap เฉยๆเลยนะตรงเรดาร์ตรงนี้นะฮะจะไม่มีอะไรอยู่เลยนะก็จะมีแค่ minimap เท่านั้นนะฮะส่วนรุ่นปัจจุบันแน่นอนว่ามีทุกอย่างที่คุณต้องการเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะเอามายัดใส่ตรงนี้หมดเลยนะ แสดงว่าเฮ้ยขีดเลือดมันอาจจะอยู่ในHUD ก็เป็นได้นะฮะแล้วก็เรื่องต่อไปครับเรื่องนี้ก็แจ่มแมวเหมียวเช่นกันนะฮะแต่ถ้าว่าถูกตัดออกไปนะด้วยรายละเอียดของเกมนะแล้วก็ด้วยสเปคของเกมในสมัยนั้นด้วยนะก็คือถ้าสมมติว่าคุณเอาหิมะมาใส่ในเกมภาคนั้นนะฮะโอ้โหผมบอกได้เลยว่าแหลกบรรลัยเลยทีเดียวเชียวนะสังเกตดูนะฮะมันจะมี รอยหิมะก็ในรอยรถนี่แหละนะฮะก็จะมีรอยเหยียบล้อรถด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะจะมีสภาพอากาศหิมะแบบตกหนักด้วยนะฮะฝั่งนี้สังเกตดูนะฮะก็มองอะไรไม่เห็นเลยทีเดียวเชียวนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะก็จะเป็นหิมะอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะก็คือตกบนถนนแล้วก็มีทับถมเป็นอย่างมากนะฮะแต่ว่าถูกตัดออกไปด้วยเรื่องของสเปคของเกมในสมัยนั้นนั่นเองนะฮะถ้าหิมะตกแรงๆนะฮะคิดว่าคอมแหลกแน่นอนนะฮะนี่เลยรายละเอียดมันเยอะมากเนาะทั้งรอยทั้งอะไรต่างๆนั่นเองนะฮะในที่สุดก็ถึงอันดับที่1กันแล้วครับสำหรับอันดับที่1ครับทุกคนอาจจะงงนะฮะนี่มันคืออะไรเนี่ย สำหรับอันดับที่1ครับก็คือโหมดซอมบี้ที่เคยถูกเอาเข้ามาในเกม GTA ภาค 4 นั่นเองนะที่ผมเอามานะก็เป็นเนื้อเนื้อเน้นๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะมาดูด้านบนกันก่อนนะด้านบนก็คือโลโก้หรือไอคอนสัญลักษณ์ของตัวโหมดตัวนั้นนั่นแหละมันจะอยู่หน้าเมนูเกมเลยนะฮะชื่อโหมดว่า Angry and Hungry Resolution นะฮะโอ้โหแค่อ่านชื่อเท่านั้นนะฮะนึกว่า Resident Evil นะฮะนี่เลย ก็แปลตรงตัวเลยนะฮะ Angry ก็โกรธนะ Hungry ก็หิวนะฮะก็คือโกรธ and หิวนะ <laughs> ก็เข้ากับโหมดซอมบี้ดีนะฮะแล้วก็อาวุธต่างๆที่เราจะได้ใช้แล้วก็ HUD ต่างๆที่มันจะเข้ามาในเกมนะในโหมดซอมบี้ก็จะมีประมาณนี้นะแน่นอนว่ามีตัวนี้โอ้โหดูออกเลยนะฮะว่าถ้าซอมบี้ข่วนเรามันก็จะมีไอ้นี่แหละขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นเราเริ่มติดเชื้อเลยก็เป็นได้นะฮะตรงนี้ด้วยนี่แล้วก็โลโก้นะแล้วก็อาวุธที่เราใช้แล้วก็กล้องแล้วก็เป้า ประมาณนั้นนั่นแหละนะฮะแต่ว่าถูกตัดออกไปแล้วนั่นเองนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากที่เราเกือบจะได้เล่นโหมดซอมบี้ในภาคนี้นะฮะโอเคประมาณนี้และกันสำหรับคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าจะชอบกันทุกคนนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม